สวัสดีค่ะทุกท่านพี่เล็กจะพาไปน้ำตก น้ำตกเหวนรก เดินทางเส้นทางไปกลับหนึ่งกิโลเราจะพาเดินไปนะคะ พี่เล็กจะพาเดินไป ไปกลับหนึ่งชั่วโมง เส้นทาง เส้นทางศึกษา ธรรมชาติน้ำตกเหวนรก ไปพี่เล็กจะพาเดินนะคะ เดินไป อันนี้คือเส้นทางไปน้ำตกเหวนรกนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้เนาะ เสียงจิ้งหรีด เส้นทางก็จะเดินประมาณนี้นะคะแต่ โอ้ยต้องค่อยๆเดินนะเนี่ย หัวเข่า หัวเข่าสุดแน่ๆ ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่าน ไปกลับหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงดูว่าพี่เล็กจะเดินได้ ประมาณไหน ทดสอบ ทดสอบว่าเรายังเดินไหวอยู่ไหม โอ้ดูเถาวัลย์ เถาวัลย์เส้นเบ้อเร่อเลย ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มากนะคะ โอ้ทางต้อง ถ้าใครจะมาต้องใส่ผ้าใบมาเนาะ ดีนะพี่เล็กใส่ผ้าใบมา เส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะลงเป็นชันๆเนาะ เดินก็ต้องระวัง เดินก็ต้องระวัง เดินกันนะคะ เดินกับพี่เล็กนะคะ อืม มันเป็นบันไดลงไปนะคะ เดินลงไม่เท่าไหร่ เดินขึ้นจะไหวหรือเปล่า เดินเดินเดิน เดินเป็นเพื่อนกันนะคะ เดินเป็นเพื่อนกันไป โอ้พี่เล็กเตรียมพร้อมมาแล้วพี่เล็กใส่ผ้าใบนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนก ก็จะเดินประมาณนี้นะคะ คนเยอะมาก คนก็จะเยอะมาก โอ้ น้ำข้างล่างเป็นสีแดงเลย น้ำข้างล่างเป็นสีแดงเลยนะคะทุกท่าน โอ้ น้ำ น้ำเป็นสีแดงเลยเนาะ คนเยอะนะคะทุกท่าน คนเยอะ โอ้ ถ้าโทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์ร่วง คนเยอะมาก เริ่มหอบ เริ่มหอบแล้วนะคะ พี่เล็กเริ่มหอบแล้วนะคะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก เริ่มหอบนิดหน่อย เริ่มหอบนิดหน่อยครับผม คนเยอะเนาะ ถือว่าเยอะวันนี้ ใกล้แล้วนะคะทุกท่าน ใกล้แล้วพี่เล็กก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้ว เดินมาสักพักหนึ่งแล้วก็ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนาะ ได้ยินเสียงน้ำตก ฟังเสียงพี่เล็กหอบด้วยนะคะทุกท่าน ฟังเสียงพี่เล็กหอบด้วย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ เราก็จะลอดซุ้ม โอ้ เขาทำซุ้มไผ่ ไม้ไผ่ล้มมาพอดี เป็นซุ้มพอดีเนาะ โอ้ย ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วทุกท่าน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ห้ามลงเล่นน้ำ ป๊าด น้ำอย่างนี้ใครจะกล้าลง นั่นไง นั่นไง ได้ยินเสียงน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่าง อ๋อ อันนี้ข้างบนน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นู่น อันนี้ข้างบน เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน น้ำแดงเนาะ น้ำแดงเราลง เราก็จะเดินต่อไปนะคะ นี่จะเป็นบันไดเนาะ บันไดขึ้นไป แต่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนาะ เดินขึ้นไปนะคะทุกท่าน ค่อยๆเดินนะคะ ยังไม่ถึงแต่เราก็ได้ยินเสียงน้ำตก สนั่นหวั่นไหว โอ้โห เสียงดังมาก เสียงดังมาก โอ้ เราก็จะเดินทางต่อไปนะคะทุกท่าน เดินเป็นเพื่อนพี่เล็กไปก่อนเด้อ เริ่มหอบแล้วนะคะ หอบนิดๆ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะวันนี้ นี่ก็จะเป็นทางลงนะคะทุกท่าน ทางที่เราจะลงไปชม
ไม่ไหวแล้วลูก
น้ำตกเหวนรกไป โอ้ ลงไม่เท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นมาจะหนาว ลงไม่เท่าไหร่ขึ้นมาจะหนาว คนเยอะมากนะคะทุกท่าน คนเยอะมาก โอ้โห มันสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สูงมาก ไม่ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน ไม่ภาพบรรยาย เดี๋ยวรอไปชมข้างล่าง พี่เล็กพามาถึงแล้วนะคะ ทุกท่านดูดู ดูความสวยงาม สวยงามมากๆ โอ้ยพี่เล็กไม่กล้าไปอยู่ใกล้เด้ สวยงามมากๆ
ไหม
ฮะ
ไปยืนถ่ายมุมโน้นไหม